พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงประกอบพระราชพิธีเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกตจากเครื่องทรงฤดูฝนเป็นเครื่องทรงฤดูหนาว วันนี้เวลา 16:45 นาทีพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวเสด็จพระราชดำเนินยังพระอุโบสถ วัดพระศรีรัตนศาสดารามในพระบรมมหาราชวัง ทรงเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร หรือพระแก้วมรกตจากเครื่องทรงฤดูฝนเป็นเครื่องทรงฤดูหนาว พระราชประเพณีเปลี่ยนเครื่องทรงพระพุทธมหามณีรัตนปฏิมากร ได้ถือปฏิบัติมาตั้งแต่สมัยพระบาทสมเด็จพระพุทธยอดฟ้าจุฬาโลกมหาราช ปฐมบรมกษัตริย์แห่งราชจักรีวงศ์จวบจนถึงปัจจุบัน ซึ่งถือเป็นพิธีศักดิ์สิทธิ์เป็นสิริมงคล และมีความสำคัญต่อสถาบันพระมหากษัตริย์และพุทธศาสนิกชนทุกคน โดยตลอดทั้งปีจะมีการเปลี่ยนเครื่องทรง3ฤดู คือฤดูร้อน ฤดูฝน และฤดูหนาว สำหรับเครื่องทรงฤดูหนาวเป็นเครื่องทรงชุดใหม่ที่จัดสร้างถวายเป็นพุทธบูชา เนื่องในโอกาสที่พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวทรงครองสิริราชสมบัติเป็นปีที่ 50 ประกอบด้วยผ้าคลุมทองคำประดับด้วยอัญมณีต่างๆ กลางผืนเป็นลายดอกชิงดวงฝังด้วยทับทิม กลีบดอกประกอบจากโกเมนเจรไนหลังเบี้ยเม็ดแตง กลางดอกฝังพลอย ชายผ้าคลุมเป็นลวดลายดอกลงยาประดับด้วยมรกตและบุษราคัม ริมขอบด้านนอกฝังเพชรและสายสร้อยทองคำสีสายศกฝังไพลินเจรไนหลังเบี้ยรูปกลม ต้นพระรัศมีฝังเพชร5 เม็ดโดยจะเริ่มทรงตั้งแต่วันแรมค่ำ1เดือน12ถึงขึ้น15 ค่ำเดือน 4
พระบาทสมเด็จพระเจ้า